กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันนะครับ ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับคุณพ่อคุณแม่ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ อาครับมาในคลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับได้ตัวเลขแนวทางขับมาใหม่ๆสดๆจากผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นะครับ อยากเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับ อ่ะเป็นแนวทางตัวเลขนะครับเงินล้านนะครับเป็นเลขเงินล้านเลยนะครับ อ่ะกว่าจะได้มานะครับเพิ่นก็ว่ามั่นใจ นะครับอยากให้แอดวิไลมาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน ให้ด้วยมาให้ด้วย มาแบบวิทยาทานนะครับให้มาโดยการแบบทำบุญมาเลย นะครับไม่มี นะครับ สิ่งตอบแทนนะครับเพิ่นให้มา ครับเป็นเลขเงินล้านนะครับ อามีสถิติย้อนหลังให้เบิ่งพร้อมนะครับคุณพ่อคุณแม่อามีสถิติย้อนหลังให้เบิ่งพร้อมนะครับ อาจะได้เฮากะมาติดตามกันนะครับ ว่า แนวทางของเพิ่นจะเป็นมาในรูปแบบใด เป็นเลขตัวเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าแนวทางจะเป็น บน บนล่างนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เป็นบนล่างนะครับเบิ่งให้ดี อ่าเดี๋ยวจะในห้องมารอติดตามกันเป็นเลขตัวเดียว สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกาได้มาตัวเดียวนะครับ อ่าเพิ่นมีสถิติย้อนหลังให้เบิ่งพร้อมนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่า เดี๋ยวแอดวิไลจะ ย้อนสถิติให้เบิ่งพร้อมนะครับ อ่าเริ่มจากงวดวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับอามาเบิ่งกันนะครับหนึ่ง อาเริ่มจากวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ สถิติย้อนหลังนะครับ อ่าหนึ่ง ทับสิบเอ็ด ทับหกเจ็ดนะครับ อางวดนั่นชุดบนนะครับ แตก ศูนย์สี่สี่ล่างสามสอง นะครับเพิ่นได้มานะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็คือแนวทางจะเป็นบนล่าง นะครับแนวทางจะเป็นบนล่างนะครับ ก็คืองวดนั่นได้มานะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งได้มาสามสอง นะครับ แนวทางได้มาสามสอง คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับเขียนตามเลยก็ได้เขียนไว้เบิ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่อ่าหรือว่าบ่อยากเขียนก็ได้ เพราะว่าย้อนสถิติให้เบิ่งพร้อม ครับได้มาสามสองนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าได้มาสามสองแนวทางเป็นบนล่างนะครับ อ่าแนวทางหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับชุดบน นะครับแตก อ่า ชุดบนแตกศูนย์สี่สี่ งวดนั้นนะครับศูนย์ อ่าขออภัยครับศูนย์สี่สี่ อ่าล่างสามสองครับงวดนั้น อ่า ปรากฏว่าสามสองมาล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่สามสองแตกมาล่าง อ่าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี นี่คือย้อน ย้อนคลิปให้เบิ่งนะครับต่อไปครับงวดประจำวันที่สิบหก สิบหกทับ หนึ่งหนึ่ง อ่าเขียนตัวนี้ผิดนะครับวันที่เป็นหกเจ็ด ทับ หกเจ็ด งวดนั้นเพิ่นได้มานะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ได้มาที่ อ่าสองหนึ่ง ได้สองหนึ่งนะครับ อ่าได้สองหนึ่ง งวดนั่นนะครับชุดบนแตก แตก สองสองหนึ่ง สองสองหนึ่งนะครับ อ่าสองสองหนึ่ง อ่าอันนี้เป็นลางนะครับคุณพ่อคุณแม่งวดปรากฏว่า อ่าแนวทาง นะครับสองหนึ่ง มาบนนะครับอ่าสองหนึ่งมาบน นะครับอ่าเบิ่งให้ดีแนวทางจะเป็นบนล่างเด้อคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี
สองมันว่า
อย่าสับสน
มันสองอะไร
นะครับ
มันไม่สองมันออกลาง
ต่อไปครับงวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่หนึ่งครับเดือนสิบสอง อ่างวดประจำวันที่หนึ่งทับสิบสอง ทับ หกเจ็ด งวดนั่นเพิ่นได้มานะครับ ได้มาสี่สาม อืมได้มาสี่สามนะครับคุณพ่อคุณแม่ ได้มาสี่สามนี่คือตัวได้มาเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่าแนวทางชุดบนงวดนั่นแตกนะครับ อ่าแปดสี่สามนะครับงวดวันที่หนึ่งทับสิบสอง แนวทางชุดบนแปดแตกแปด สี่ สาม อ่าล่างหกหนึ่งปรากฏว่าสี่สามมาบนนะครับ อาจะเป็นบนล่างนะอยู่ตลอดแบบนี้นะครับไม่บนก็ล่างนะครับแตกสี่สามบน นะครับล่างหกหนึ่ง อ่าเบิ่งให้ดี นะครับ ปรากฏว่ามา ต่อไปครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา ใหม่ๆหมาดๆนะครับก็คือ อ่า เดี๋ยวด้วยครับคุณพ่อคุณแม่ งวดที่ผ่านมาใหม่ๆหมาดๆนะครับก็คืองวดประจำวันที่สิบหก งวดประจำวันที่สิบหกอ่าเดี๋ยวขีดอีก อ่าลองหนึ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่ งวดประจำวันที่ สิบหก ก็คือสิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะครับ สิบหกทับ หนึ่งสอง ทับหกเจ็ด อ่าแนวทางมาที่ ชุดบนนะครับแตก แปด หกสาม ล่างสองหนึ่ง ปรากฏว่าแนวทางเพิ่นได้มาครับ ได้มาสองหนึ่งงวดที่ผ่านมา นี่คือได้มานะครับสองหนึ่ง นะครับได้มาสองหนึ่ง ปรากฏว่าล่างแตกนะครับอ่าชุดบนบนแตก แปด หก สาม ล่างสองหนึ่ง อ่า ปรากฏว่าเข้าหนึ่งสอง จะสลับอยู่แบบนี้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี นะครับ อ่าจะสลับอยู่แบบนี้ แล้วงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่สองมกราคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าสอง ทับหนึ่ง ทับ หกแปด งวดนี้ได้มานะครับได้มาเม็ดเดียว คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ อันแนวทางจะเป็นบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่อย่าสับสนนะครับ งวดนี้ได้มาที่ สองห้า สองห้าเม็ดเดียว นะครับเข้ารอบผลนะครับ ว่าชุดบนชุดล่างจะแตกตัวไหน นะครับคือรอบผลอ่า ได้สองห้านะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่สองห้าเม็ดเดียว แต่ว่าอย่าลืมคุณพ่อคุณแม่เบิ้งหัดสคริปต์ให้ดีแนวทางจะเป็นบนล่างนะครับบนล่าง อ่าแตกบนก็ได้แตกล่างก็ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ เบิ้งให้ดีนะครับ สถิติย้อนหลังครับอืมงวดวันที่ ที่แอดวิไลไล่เลี่ยงให้เบิ้งนะครับแต่ว่าแนวทางจะเป็นบนล่าง นะครับสามารถไปบนไปล่างได้นะครับก็คือจังงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด ชุดบนแตกศูนย์ ศูนย์ สี่ได้มาสามสองชุดล่างแตกสามสองปรากฏว่าสามสองมานะครับเบิ่งให้ดีแล้วก็งวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะครับได้มาสองหนึ่งชุดบนแตก สอง สอง หนึ่งล่างสอง หนึ่งปรากฏว่ามาล่างนะครับ แล้วก็งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองครับ ได้มาสี่สาม อ่าแนวทางชุดบนแตกแปด สี่ สาม นะครับปรากฏว่าสี่ สามมานะครับเนี่ย อ่าเบิ่งให้ดี ต่อไปงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สิบสอง งวดที่ผ่านมาใหม่ๆหมาดๆได้ สองหนึ่ง อ่าแนวทางชุดบนแตก แปดหกสาม ล่าง สองหนึ่ง ปรากฏว่า สองหนึ่ง มา ครับงวดนี้ สองห้า เม็ดเดียวเหมือนเดิม แนวทางเป็นบนล่างรอว่าจะมาบนหรือมาล่างแค่นั้นนะครับ เอาฝากแชร์ออกไปนะครับ คุณพ่อคุณแม่มักชอบคลิปนี้ฝากแชร์ออกไป แอดวิไลพยายามครับเอาตัวเลขแนวทางมานำเสนอ ฝากตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน อ่าสุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับอ่าแคปหน้าจอมักชอบฝากแชร์ออกไป ให้กำลังแรงใจนะครับทางแอดวิไลนะครับ รอผลกันครับ สองห้า จะไปบนหรือล่าง นะครับ อ่าจังใดกะให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ